สวัสดีครับพบกันอีกแล้วที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับเป้วีออสมือสองวันนี้เอาตัวยาริสนะครับสีครับที่ว่าสีไม่ซ้ำใครแน่นอนเอาสีแดงมาเลยนะครับสีแดงจี๊ดจ๊าดสภาพสวยแบบนี้นะครับบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับได้รถปีใหม่ด้วยและไมล์น้อยด้วยนะครับเรียกว่าผมบอกเลยว่าลูกค้าชอบแน่นอนเพราะไมล์น้อยนะครับไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์น้อยเท่าไมล์ไม่เกิน ห้าหมื่นอ่ะไมล์น้อยมากนะครับและสภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับเป็นรถอีโคคาร์นะครับราคาประหยัดผ่อนเบาๆนะครับผ่อนประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน นะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับ แต่ถ้ามีเครดิตนะครับผมให้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะครับสองบาทกว่าเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษสองบาทกว่านะครับใครสนใจแอดไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับบอกก่อนนะว่าคันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับสภาพเนี่ยคือแค่เพิ่งล้างนะครับยังไม่ได้เก็บเก็บงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ดูนะครับสภาพที่เข้ามาเนี่ยเรียกว่า สวยเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้เป็นยาริส หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับปี ยี่สิบ นะครับปี ยี่สิบ ไมล์น้อยด้วยนะครับบอกเลยว่าไมล์ไม่ถึง สี่หมื่น โลนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าไมล์เท่าไหร่และดูนะโครงสุโครงสร้างรถภายนอกภายในหัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับสักตัวนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับส่วนกระจังหน้าจะได้เป็นตัวโครเมียมตัดกับตัวสีดำเงานะครับทะเบียน หนึ่งสามแปดศูนย์ คันนี้ทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยซ้ายขวาสภาพเดิมนะครับเป็นแบบปลายดาบสมุไรนะครับโฉมหน้าโฉมตาทันสมัยหล่อเหลาอากาศแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับฝากระโปรงเดิมสภาพเดิมนะครับนี่ฝากระโปรงเดิมสภาพเดิมนะครับไม่มีไม่มีชนนะครับไม่มีชนไม่มีตลอดตัวรถนะครับไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวแม็กนะครับจะได้เป็นสีดำปัดเงานะครับลายใบพัดสวยๆลายกราฟิกแบบนี้นะครับส่วนตัวยางนะครับบอกเลยว่ายางนี้ไม่เอานะครับใครซื้อกับเป้เดี๋ยวเป้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับบอกเลยนะครับ จัดไปเลยนะครับเรียกว่าลูกค้าได้ยางที่งบประหยัดไปอีกเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับมีให้ทั้งสี่ล้อนะครับมีให้ทั้งสี่ล้อนะครับล้อหน้าดิสล้อหลังดัมนะครับอ่า ส่วนตัวสีสันผิวรถนะครับสภาพเดิมเลยกระจกมองข้างจะเป็นตัวสีดำ piano black นะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวพร้อมๆแบบนี้นะครับภาษีพรบนะครับต่อให้ครบนะครับ เจ็ดแปดพันหมื่นหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องออกครับปีแรกไปต่อให้ลูกค้าฟรีนะครับ ไปต่อให้ฟรีนะครับผมบอกเลยนะและข้อดีอย่างนะครับคันนี้กระจกด้านหน้าของเดิมนะครับแสดงว่าคันนี้นะครับไม่เคยเปลี่ยนกระจกไม่เคยชนไม่เคยทำสีแน่นอนนะครับกระจกเดิมจากป้ายแดงนะครับยังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับติดแปดสิบมาแล้วนะขนาดแปดสิบกรองแสงอย่างดีนะครับอ่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีบางบานเดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ จะเลือกให้อ่าเรียกว่าเอาที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเลยนะครับ กรอบสันคมเห็นไหมครับนี่สภาพต้องเนียนต้องกริบแบบนี้นะครับนี่ขอบประตูขอบประตูนะครับ และดูนะครับ แกะดูสปอตเป็นอาร์คนะครับ นี่แกะดูนะครับปึ๊บอ่ะเม็ดอาร์คสปอตเห็นไหมครับเดิมๆชัดๆทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับ นี่ต้องเดิมแบบนี้นะครับ ต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับรถเดิมนะครับรถเดิมไม่มีชนหนักหรือจะต่อแน่นอนนะครับ โครงสร้างต้องเดิมนะครับ ไม่ได้มาตรฐานเกรด A เราไม่ขายอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มาตรฐานเกรด A เราไม่ขายอยู่แล้วนะครับ และดูนะหัวน็อตต่างๆไหมครับ ตรงประตูนะครับสภาพเดิมนะครับ เสาบีสภาพเดิมสีเดิมนะครับ ปีผลิตปี ยี่สิบ เดือนตุลานะครับอ่าสภาพเดิมของตรงน็อตเดิมนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับอ่าสภาพสวยเดิมเนี้ยบเลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ แอร์แบ็กมีให้ครบๆนะครับ กล่องเอกสารนะครับ มีให้ดูเลยว่าเล่มเอกสารอยู่ครบถูกต้องแบบนี้นะครับอ่ามาจากโตโยต้าลิสซิ่งนะครับ เจ้าของเก่าคือสุวลีคือผู้หญิงนะครับ เป็นเจ้าของเนาะอ่าคันนี้ก็เช็คให้ละเอียดแล้วนะครับหน้าสิบแปดมีอะไรไหมขอเช็คให้หน่อยนะครับ ขอตรวจให้เลยหน้าสิบแปดว่างเปล่าแสดงว่าคันนี้นะครับรถไม่มีอะไรไม่เคยดัดแปลงสภาพใดทั้งสิ้นไม่มีชนด้วยนะครับ ถ้ามีชนอะไรพวกนี้มีอะไรทำเปลี่ยนเนี่ยเขาจะแจ้งลงในเล่มหมดเลย แต่คันนี้ไม่มีนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับ มาดูเสา ซี กันต่อโครงสร้างด้านหลังนะครับยาริสเครื่องพันสองกับตัวสปอร์ตนะครับ ผมบอกเลยนะว่าตัวนี้นะครับ ภายในกว้างนะครับ ภายในกว้าง ด้านหลังนั่งได้สามคนนะครับนี่เบาะหนังแบบนี้นั่งได้สามคนหลังคาสูงโปร่งนะครับ ด้านในเป็นโทนสีดำนะครับอ่าโครงสร้างนะครับ แกะดูนะครับเม็ดอาร์คสปอตเห็นไหมครับ เดิมๆชัดๆนะครับนี่เดิมๆชัดๆเลยเห็นไหมอ่าของเดิมนะครับ ของเดิมของแท้ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ มีกล้องนะครับ กล้องติดมาแล้ว เป็นกล้องเดิมโรงงานด้วยนะครับ กล้องติดมาแล้ว ส่วนด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเก็บนะครับ สิ่งคงสิ่งของรองรองเท้านะครับ ตีบงตีแบตไปออกกำลังกายไปขึ้นเขาแคมปิ้งสบายนะครับ เพราะว่าช่องเก็บสัมภาระเยอะมากๆ ถ้าไม่พอแค่นี้นะครับ ยกถาดตรงนี้ได้เลยนะครับ ยกปุ๊บนะครับ แล้วนะครับ แล้วพับเบาะไปนะครับ นี่เรียกว่าพอเลยครับนอนได้เลยนะครับ แบบนี้นอนได้เลยนะครับ เรียกว่านอนได้เลยอ่ากว้างๆแบบนี้นะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับยาริสนะครับ ผมบอกเลยนะว่าคุ้มนะครับ ซื้อแล้วคุ้มต้องซื้อยาริสนะครับ หัวน็อตต่างๆ สภาพเดิมไม่แกะไม่ขายเห็นไหมครับตะโคงตะเข็บเดิมนะครับเป็นโอเปนอาร์คเดิมเห็นไหมครับ เดิมทุกจุดทุกเม็ดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไฟท้ายไทโคโตนะครับนี่สภาพเดิมนะครับเป็นอาร์คเดิมโครงสร้างเดิมคันนี้นะครับย้ำเลยนะครับว่าราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับตัวถัง body โครงสร้างนะครับด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับยางอะไหล่เนี่ยมีการถอดออกไปนะครับก็รถกำลังล้างเนาะเดี๋ยวเอามาใส่ให้นะครับแต่ข้อดีคือได้เห็นตัวถังว่าตัวถังเดิมไม่มีน้ำท่วมเป็นแบบนี้นะครับและแกะลูกยางดูนะครับลูกยางต้องรูกลมคมกริบไม่เสียรูปนะครับแสดงว่าคันนี้ใต้ท้องไม่มีชนไม่มีกระแทกเลยนะครับนี่รูกลมคมกริบสภาพสวยเลยนะครับสภาพเดิมขอบซีลก็เดิมเห็นไหมครับต้องเดิมต้องใช้แบบนี้ทุกจุดนะครับดูซ้ายดูขวาดูให้ครบนะครับ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล อยู่ครบนะครับโอเคสวยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สภาพนี้รถสวยเกรด เอ แบบนี้คุ้มนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับอ่าขอปิดฝาท้ายเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตจะมีเรื่องของตัวสปอยเลอร์เพิ่มมาตรงนี้นะครับเรียกว่าช่วยในเรื่องของอ่า handling หรือการขับขี่นะครับให้ยึดเกาะถนนมากขึ้นนะครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นตัว แอล อี ดี เนาะแดงๆใสๆแบบนี้ เป็นเป็นแบบว่าสไตล์สปอร์ตนะครับสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมาดูกันต่อที่ด้านในนะครับ ด้านในผมบอกก่อนเลยนะครับว่าออปชันที่ได้เนี่ยจะมีเรื่องของพวก อ่าเรียกว่าปุ่ม Auto Off Traction Control มาให้นะครับครบๆแบบนี้นะครับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้า จะมี speed lock ให้ด้วยนะครับรถขับเกิน ยี่สิบ มันจะล็อกให้เองอ่าคราวนี้อย่ามาดูด้านในกันบ้างนะครับเดี๋ยวเหยียบเบรกกดสตาร์ทดูนะครับเหยียบเบรกก่อนแล้วบิดสตาร์ทปุ๊บ อ่ารถติดแล้วนะครับจอนะครับเป็นจอแบบเรืองแสงเนาะสีดำตัดน้ำเงินนะครับบอกมาตรวัดบอกความเร็วรอบบอกเกณฑ์น้ำมันบอกนาฬิกาแล้วก็บอกองศาอุณหภูมิภายนอกนะครับ และก็บอกว่าคันนี้เลขไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับไมล์น้อยนะ สามหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ จอทัชสกรีนได้นะครับจอทัชสกรีนได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับมีให้ครบ ยู เอส บี นะครับครบครบเลยคันนี้คุ้มๆนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแอร์นะครับได้เป็นแอร์แบบออโต้นะครับออโต้ได้ manual ได้นะครับและแจ้งสถานะของคนที่คาด belt กับไม่คาดด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีนะครับของตัว Yaris Sport เลยนะครับจะได้รู้ด้วยว่าใครคาดไม่คาดนะครับอันนี้เพราะตัวนี้เป็นเรื่องเรื่องความสำคัญนะครับในการขับขี่เนาะต้องคาด belt ทุกครั้งนะครับและเข้าเกียร์ถอยปุ๊บจะมีกล้องให้แบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับมีกล้องให้ real time เลยนะครับจะถอยก็ง่ายจะขับเดินหน้าก็สะดวกนะครับเรียกว่าผู้หญิงผู้ชายใครหารถใช้งานสักคัน ประหยัดน้ำมันแล้วก็มีออปชันแบบนี้คุ้มๆแบบนี้นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับส่วนคันนี้นะครับเรียกว่าเข้าศูนย์ครั้งต่อไปนะครับเพิ่งเข้าศูนย์ก่อนที่มาขายด้วยนะครับที่ สี่หมื่นสามพัน โลนะครับเข้าศูนย์ครั้งต่อไปนะครับเป็นถ่ายของเหลวตามระยะดูแลง่ายๆไม่ยากบอกเลยว่ายาริสคันนี้ตอบโจทย์นะครับอ่ะไปดูกันต่อในส่วนของ หน้าเครื่องคันตรงคันหน้าเป็นยังไงไปดูกันนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะว่ารถเนี่ยคันมุงคันหน้าสภาพเดิมนะครับรถไม่มีชนแน่นอนนะครับ เปิดดูนะครับ ฝากระโปรงเดิมสภาพเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ แบบนี้คือสีเดิมนะครับสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้จากโรงงานป้ายแดงยังอยู่ครบครบนะครับ ยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับ ส่วนคอฝากระโปรงนะครับ นี่เอามือเล็บจิกกดดูนะครับ ไม่แข็งกระด้างกดเป็นรอยแบบนี้นะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่านี่คือซีลเดิมฝาเดิมนะครับ และอย่างนะครับจะบอกว่าเดิมไม่เดิมดูยังไงครับ นี่ตาปั๊มโตโยต้าเห็นไหมครับ นี่ตาปั๊มเดิม หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเห็นไหมครับอ่าไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับ หัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมนะครับ แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกโดยโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ แท่นเครื่องต่างๆเนี่ยเรียกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ สภาพเนี่ยดีเลยนะครับ คานหน้าเดิมๆไม่บิดไม่งอไม่เสียรูปนะครับ หมุดเดิมนี่เดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่เสียรูปนะครับ ตัวตัวนี้จะเป็นตัวคานรับแรงต่างเนี่ยไม่เสียรูปไม่บิดไม่งอไม่เคยชนนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพเหมือนใหม่นะครับรถเจ้าของเก่ารักษาดีมากนะครับ ขับไม่เฉี่ยวไม่ชนเลยดีมากๆนะแบบนี้นะครับ รถสภาพเดิมๆเนี้ยขายต่อก็ได้ราคานะครับ ซื้อไปใช้ก็ไม่ขาดทุนเยอะนะครับ ผมบอกเลยนะต้องโตโยต้ายาริสเท่านั้นนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับนี่เดิมๆซีลเดิมสภาพเดิมนะครับ อันนี้บอกเลยว่าซื้อไปใช้นะห้าปีสิบปีนะครับ อยากขายต่อเรียกว่าไม่เก็บตัวเยอะนะครับ ถ้าสู้กันกับพวกแบรนด์รองเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ขาดทุนน้อยนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอน สำหรับใครนะครับที่สนใจยาริสหนึ่งสองสปอร์ตปี ยี่สิบ คันนี้นะครับ ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อน หกพันหกร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย นะครับ บอกแล้วคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ สีแดงๆ สภาพที่สวยปี ยี่สิบ ไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโลนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้มีโปรน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับ แถมน้ำมันเต็มถังบริการฉุกเฉินฟรี หนึ่ง ปียางรั่วยางแตกน้ำมันหมดรถมีปัญหานะครับเรียกใช้บริการที่เป้แถมให้ได้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยโคตรคุ้มนะครับ สีแดงจี๊ดจ๊าดแบบนี้นะครับ ไม่อยากพลาดกันใครสนใจ แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันรับรถเลยนะครับผม สวัสดีครับ